นี่เราก็เคี่ยวหางกะทิเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงลงไป นี่ เครื่องปรุงในนี้ก็มีหอมกระเทียมพริกไทยกะปิโขลกเข้าไว้ ก่อนอื่นก็สักกระเบือลงไปก่อนเลย <laughs> สักกระเบือ โบราณเขาบอกว่าถ้าสักกระเบือแกว่งลงไปมันจะอร่อยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคนโบราณเขาท่วนถี่ไง คือว่าเศษพริกเศษอะไรต่ออะไรติดอยู่ที่สักกระเบือใช่ไหมเล่า ก็จะได้ เอาออกให้เอี่ยมไงคนโบราณเขาถี่ถ้วน แต่ไม่เกี่ยวกับอร่อยไม่อร่อยหรอก จะ ใส่ลงไปเลย ตามไปด้วยน้ำล้างครกหน่อย นี่เดือดแล้ว ใส่สับปะรดลงไปเลย ตอนนี้เราก็เคี่ยวสับปะรดไปให้เละๆ รสชาติเราก็จะได้เค็มจากกะปินิดหน่อยแล้ว ได้รสเปรี้ยวอมหวานจากสับปะรดนะจ๊ะ ถ้าเราชอบรสจัดเดี๋ยวเราก็เติมลงไปอีกได้ อาจจะเติมน้ำปลาลงไปให้ออกเค็มอีกหน่อย หรือว่า จะถ้ายังชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียกไปได้นะจ๊ะ ใครชอบหวานก็ตัดน้ำตาลลงไปได้จ้ะ เพิ่มรสชาติสักหน่อยเนาะใส่พริกลงไปหน่อยนึงออกเผ็ดนิดๆยายชอบ ตอนนี้เราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว ใส่ปลาทูลงไป ต้มสับปะรดกับปลาทู สับปะรดรู้สึกว่าจะ ยุ่ยยากไปหน่อย มันไม่ค่อยเละเลยนะเนี่ย นี่จ้ะต้มสับปะรดกับปลาทูนะจ๊ะ ต้มสับปะรดกับปลาทู ได้แล้วจ้า รสชาติเปรี้ยวเค็มนะจ๊ะ หวานกะทินิดนึง ไม่ได้ใส่น้ำตาล เพราะสับปะรดเขาก็มีความเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วเนาะ จ้ะ คนแก่สดน้ำ ต้มสับปะรดกับปลาทูนะจ๊ะ โอเคไหมคะ ลองทำดูนะคะง่ายๆ ต้มสับปะรดกับปลาทู